สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะพูด ต่อเนื่องจาก อี พี ที่เดียวนะครับ ที่ชื่อคลิปว่า Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เติมน้ำมันอะไรดี คือมันมีคำศัพท์ย่อนะครับ ก็คือ อี สิบ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี ห้า นะครับ เลยจะมาอธิบายเพิ่มเติมในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อที่เขาพูดไหมว่า น้ำมันแก๊สโซฮอล์มันเป็นการรวมคำระหว่างภาษาอังกฤษนะครับ คือแก๊สโซลีนก็คือน้ำมันเบนซิน มารวมกับแอลกอฮอล์นะครับ เลยเรียกว่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับ ตัว E นะครับ ย่อมาจาก เอทานอลสกัดจากพืชพวกมันสำปะหลัง อ้อยแล้วก็ข้าวโพดนะครับ สกัดออกมาก็จะเป็น แอลกอฮอล์บริสุทธิ์นะครับ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คำย่อที่ว่ามาจาก อี สิบ ก็คือการที่เรานำน้ำมันเบนซินนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาผสมกับแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จำหน่ายชื่อว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แล้วก็แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ ที่มีจำหน่ายตาม ปั๊มบริการทั่วประเทศนะครับ ส่วน อี ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นการนำน้ำมันเบนซิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาผสมกับแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อี แปดห้า ก็เหมือนกันนะครับ คือการนำน้ำมัน เบนซินนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาผสมกับ แอลกอฮอล์บริสุทธิ์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนน้ำมันที่มีค่านะครับ แอลกอฮอล์เยอะๆนะครับ มันก็จะให้ ค่าความร้อนที่ต่ำนะครับ แล้วก็เวลาเรา เอาไปใช้งานในการขับขี่นะครับ มันก็จะสั่งให้หัวฉีด ฉีดน้ำมันมากกว่าปกตินะครับ ก็อาจจะทำให้อัตราสิ้นเปลือง ได้ เลขกิโลต่อลิตรที่น้อยกว่าที่มีค่า แอลกอฮอล์น้อยกว่านะครับ เพื่อนๆก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า คำย่อว่า E อี สิบ อี สิบ แล้วก็ อี แปดห้า นะครับ มีความหมายว่ายังไงนะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้จะเป็นจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายครับ